สวัสดีครับเพื่อนๆอ่ะก็กลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ขอก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆหลายท่านนะครับที่ไปลบ playlist ให้นะครับที่เป็น playlist ของตัวเองแล้วเอาไปโปรโมตตามช่องทางต่างๆนะครับแหมขอบคุณมากเลยนะครับหมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำแหมมาถึงก็ฝนจะตกซะแล้วหน้าฝนก็อย่างนี้แหละครับเพื่อนๆไม่เคยตกแถวบ้านแอดสักที น้ำตากูจะร่วงนะครับอ่ะขอขอบพระคุณมากนะครับเพื่อนๆหลายท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับเหลืออยู่ไม่กี่ playlist แล้วนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากรบกวนไปลบให้หน่อยนะครับเพื่อนไปลบออกให้หน่อยนะครับแหมขออนุญาตนะครับอย่าเอาไปโปรโมทอย่างนี้เลยนะครับมันซ้ำซ้อนกับช่องนะครับแล้วช่องมันมีปัญหานะครับขอบคุณมากๆนะครับคือไม่ว่ากันหรอกครับเพราะว่าเราสนิทกันหลายอย่างนะครับบางทีอาจจะไม่เข้าใจหรือบางท่านอาจจะหัวหมอนะครับก็ต้องไม่ว่ากันนะครับอันนี้ไม่ว่ากันอันนี้มันคิดคิดไปได้นะครับเพราะว่าคิดว่าเออมันคงจะไม่เป็นอะไรแต่คือมันมีปัญหากับช่องก็ขอบพระคุณมากนะครับอ่ะเรามาต่อกันเรื่องราวเฮ้ยเรื่องราวนะครับ <laughs> โอ้ยหมายถ้าเป็นคนไทยพูดเรื่องราวนี่คืออ่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลาวนะครับแต่คนลาวเขาก็จะเข้าใจผิดไปนะครับอ่ะเรื่องอะไรบ้างล่ะครับเรื่องราวก็เหมือนเดิมแหละครับเพื่อนๆมีความพยายามจะสร้างคอนเทนต์นะครับสร้างเรื่องราวต่างๆนะครับเอามาโชว์นะครับคนลาวในประเทศไทยนะครับและคนลาวในประเทศไทยเนี่ยก็ไปคอมเมนต์ด่านะครับคนลาวในประเทศลาวนะครับแล้วก็ไปด่าภาครัฐลาวนะครับไปด่ารัฐบาลลาวนะครับคราวนี้มันก็เลยทำให้เกิดความเกลียดชังนะครับความเกลียดชังเนี้ยมันมีอยู่แล้วนะครับเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยเขาเกลียดชังประเทศเรานะครับเขาถึงพยายามนะครับที่พยายามสร้างตำราเรียนนะครับกล่าวว่าเรานะครับทั้งเรื่องเป็นโจรบ้างนะครับหาว่าเราเนี่ยไปขโมยดินแดนนะครับแล้วก็กล่าวหาว่าเราเนี่ยไปทำร้ายคิดร้ายกับประเทศเขานะครับแต่ความเป็นจริงแล้วไม่ใช่นะครับอันนี้มันเป็นความเกลียดชังนะครับของรัฐบาลแกวนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประเทศไทยแล้วก็ประเทศไทยและคนไทยไม่รู้เรื่องบอกเลยนะครับแม้แต่คนอีสานนะครับที่เป็นคนไทยอีสานนะครับหรือคนลาวเนี่ยที่อพยพมารุ่นแรกๆเนี่ยเขาก็ไม่เคยไปสนใจอะไรกับประเทศลาวนะครับเพราะเขาลืมไปแล้วเพราะเขาคิดว่าเขาเป็นคนไทยอยู่แล้วแล้วเขาก็เป็นมาตั้งแต่กำเนิดปู่ย่าตายายบรรพบุรุษนะครับฝรั่งเศสเอาดินแดนไปนะครับอันนี้คนลาวเขาไม่รู้อันนี้เราก็ไปโทษเขาไม่ได้แต่รัฐบาลแกวรู้นะครับและภายหลังนะมีการเปิดเขาเรียกว่าเปิดคบค้านะครับค้าขายซึ่งกันและกันนะครับคนลาวเนี่ยรุ่นใหม่เนี่ยก็เริ่มทยอยอพยพเข้ามานะครับมาทำงานทำการนะครับคราวนี้โอ้โหก็มาออกลูกออกหลานได้ผัวนะครับมาสร้างครอบครัวครอบครัวกันบางคนก็ได้เมียนะครับอยู่ที่เมืองไทยนะครับและคราวนี้เป็นไงครับไอ้นี่แหละครับมันเป็นปัญหานะครับไอ้ลาวชุดนี้นะครับเพราะอะไรเพราะไอ้ลาวชุดนี้นะครับมันมีบางส่วนครับไม่ทั้งหมดนะครับเพื่อนมันมีบางส่วนครับยังใฝ่ลาวอยู่ โอ้โหน้ำตาจะร่วงนะครับแล้วมันไปผสมกับใครล่ะครับเพื่อนก็พวกแรงงานลาวที่เข้ามาใหม่นะครับเมื่อสามปีห้าปีที่ผ่านมานี่เองนะครับที่ทยอยเดินทางเข้ามาเป็นจำนวนมากมหาศาลเพราะอะไรล่ะครับเศรษฐกิจลาวมันตกต่ำนะครับค่าแรงมันถูกนะครับรายได้มันไม่พออยู่ไม่พออาศัยไม่พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเสร็จพอมาถึงเมืองไทยนะครับโอ้โหมาเห็นคนไทยเนี่ยโอ้โหทำไมมันใจดีจังไม่เหมือนอย่างที่เคยเรียนมาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับโอ้โหแล้วทำไมคนไทยมันทำไมมันร่ำร่ำรวยจังไหนบอกว่าคนไทยจนกว่าคนลาวนะครับ ไปสร้างวลีอะไรต่างๆนานานะครับพอเขาเห็นเขานี้เขาก็หมั่นไส้ประเทศลาวนะครับบางคนนะครับก็เลยมาทำคอนเทนต์นะครับด่าแล้วก็เปรียบเทียบนะครับโจมตีภาครัฐบาลลาวหรือพวกภาครัฐแก้ว โอ้น้ำตากูจะไหลนะครับภาครัฐแก้วนะครับที่มันเกลียดชังประเทศไทยเนี่ยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วก็คนลาวที่อยู่ในประเทศลาวเนี่ยที่เกลียดชังประเทศไทยเนี่ยมันมีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับเพราะเขาได้รับการศึกษามาแบบนี้โอ้โหพอเขาเห็นมาแบบนี้ก็โอ้โหแล้วมีคนลาวไปทำคอนเทนต์ด้วยนะไปอ่านคอมเมนต์ให้คนลาวฝั่งลาวฟังอีกโอ้โห คราวนี้เรื่องมันก็กลับตะประปัดวุ่นวายไปเลยนะครับเพราะอะไรล่ะครับแทนที่คนลาวฝั่งลาวนะครับจะด่าคนลาวฝั่งไทยนะครับกลับไม่ใช่เขากลับไปเข้าใจว่าคนไทยไปด่าประเทศลาว โอ้ เรื่องมันก็เลยโอลมาอย่างนี้แหละครับเพื่อนๆและคราวนี้เป็นยังไงล่ะครับเพื่อนๆไอคนที่สร้างคอนเทนต์นะครับโอ้โหกอบโกยเงินทองนะครับบางคนนะครับแหมเปิดรับบริจงบริจาคโอ้โหร่ำรวยมหาศาลนะครับแล้วก็หลอกนะครับ เอฟ ซี หน้าโง่นะครับที่ไปคอยกดไลค์กด subscribe ให้เขานะครับโอ้โหหลอกไปทำอะไรครับโอ้หลอกไปโชว์คอนเทนต์กดเงินให้ดู โอ้โหอวดมันหน่อยนะมันซื่อบื้อเองนะมันไม่ได้บอกอะไรนะมันก็แค่เอามาเต้นมาลำมานั่งมาลอยหน้าลอยตาให้ดูเฉยๆโอ้น้ำตากูจะร่วงนะครับแต่สิ่งที่เลวร้ายที่เกิดขึ้นมันคืออะไรครับรัฐบาลลาวก็ยิ่งเกลียดประเทศไทยนะครับคนลาวที่อยู่ฝั่งลาวเนี่ยก็เกลียดคนไทยที่อยู่ฝั่งไทยนะครับเขาไม่ได้เกลียดคนลาวนะครับที่ข้ามมาทำงานนะครับ โอ้ยไอเรื่องอย่างเงี้ยจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องความเกลียดชังนะครับจริงๆอ่ะไม่ควรเอามาทำเพราะอะไรนะครับเรื่องการเมืองของประเทศลาวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องการเมืองของประเทศเพื่อนบ้านเราไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับบอกเลยนะครับแล้วที่แอดมินออกมาด่าคืออะไรล่ะครับมันด่าลามปามมาจนถึงพระเจ้าแผ่นดินเรานะครับแล้วมันไม่รู้หรอว่าจริงๆแล้วนะครับไอ้คอนเทนต์ต่างๆเนี่ยมันสร้างด้วยคนลาวเองคนไทยที่ไหนล่ะครับเขาไปสนใจคนลาวไม่มีนะครับย้ำเลยนะครับแม้แต่คนอีสานนะครับที่เป็นคนอีสานอยู่แล้วนะครับและพวกลาวนะครับรุ่นแรกๆที่อพยพมาเนี่ยนะครับเขาออกลูกออกหลานจนตอนนี้โอ้อายุสามห้าสี่สิบกันแล้วนะครับเขานู่นส่งลูกส่งหลานไปเมืองนอกหมดเลยนะครับไปเกาหลีมั่งไปญี่ปุ่นมั่งไปสหรัฐอเมริกามั่งนะครับไปยุโรปบ้างนะครับโอ้กระจัดกระจายครับเพื่อนๆสังเกตจากอะไรล่ะครับดูได้นะครับจากการทำคอนเทนต์นะครับยูทูบเบอร์คนไทยนะครับที่อยู่ตามเมืองนอกต่างๆเนี่ยนะครับที่ได้สามีเป็นชาวต่างชาติเนี่ยเขาก็จะทำคอนเทนต์เข้ามาเมืองไทยว่าเฮ้ยมาบอกกันนะว่าเออเขาอยู่เมืองนอกเนี่ยมันต้องอยู่ยังไงเป็นแบบไหนกินอะไรนะครับเขาก็พยายามนะครับทำคอนเทนต์มาเผื่อคนไทยคนไหนอยากจะไปนะครับหรือว่าอยากจะทำอะไรมีโครงกงโครงการอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเออบังเอิญได้สามีแล้วจะได้เตรียมตัวไปได้อะไรอย่างเงี้ยเขาทำคอนเทนต์มาบอกคนไทยอันนี้คือคอนเทนต์ของคนไทยนะครับคนอีสานบ้างคนเหนือบ้างคนใต้บ้างนี่ครับแล้วแต่ว่าใครจะได้ไปเมืองนอกเมืองไหนนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไอ้พวกลาวเลย โอ้น้ำตากูจะร่วงนะครับบางทีแอดมินคิดเลยนะครับว่าไอ้พวกที่มาทำคอนเทนต์พวกนี้นะครับที่มาทำให้คนลาวที่อยู่ในเมืองไทยนะครับพิมพ์ด่าประเทศลาวนะครับเป็นภาษาไทยนะครับบางทีอาจจะเป็นคนของพวกรัฐบาลลาวก็ได้เพราะอะไรนะครับพอมันทำมาเสร็จปุ๊บคนลาวเขาก็จะได้เกลียดคนไทยครับเขาจะเกลียดประเทศไทยครับเพื่อนๆแปลกไหมล่ะครับน่าสงสัยไหมครับดังนั้นนะครับบอกไปเลยฝากไปบอกใครๆเลยบอกเฮ้ยคุณอย่ามาทำคอนเทนต์อย่างนี้เลยนะครับทำให้สองประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมันเกลียดกันนะครับระดับบนก็คือส่วนระดับบนครับเพื่อนระดับล่างก็คือส่วนระดับล่างนะครับแต่นี่เป็นไงครับเวลาทำคอนเทนต์ขึ้นมานะครับเออทั้งระดับเออราชการนะครับแล้วก็ภาคประชาชนนะครับเกลียดกันหมดเลยนะครับกลายเป็นทะเลาะกันหมดเลยนะครับและไอ้ที่น่าเกลียดที่สุดคืออะไรที่แอดมินออกมาด่าไอ้ไอ้รัฐบาลลาวเนี่ยนะครับไอ้พวกลาวทั้งหลายเนี่ยคือเกลียดที่ว่ามันทำตำรานะครับสร้างความเกลียดชังประเทศไทยแล้วก็มากล่าวหาว่าเราเป็นโจรนะครับแล้วก็มาล่วงเกินสถาบันนี่แหละครับที่ออกมาด่านะครับไม่ได้มาสนใจหรอกครับว่าประเทศมึงจะยากจนกันดารขนาดไหน <laughs> โอ้น้ำตากูจะไหลนะครับดังนั้นนะครับเพื่อนเราเจอไอ้พวกนี้เราไม่ต้องเข้าไปดูหรอกครับเข้าไปต้องไปสนใจมันเลยนะครับแล้วถ้าใครมาคุยใครมาพูดหรือว่าไปเจอคอมเมนต์อะไรอ่ะที่มาว่าประเทศไทยบอกเลยเฮ้ยไอ้นี่มันคนลาวมันด่าคนลาวนะครับไม่ใช่คนไทยไปด่าคนลาวคนไทยอ่ะเขาไม่ไปสนใจพวกมึงหรอกกันดารจะตายหา <laughs> โอ้น้ำตากูจะร่วงนะครับแหมเล่ามาแต่ละอย่างพูดมาแต่ละเรื่องนี่นะครับนี่แหละครับพอมันทำอย่างเงี้ยภาครัฐมันนะครับพวกภาครัฐแกวอ่ะมันก็สมใจมันแหละครับแหมเพราะมันอยากให้ประชาชนเกลียดกันอยู่แล้วนะครับมันไม่อยากให้แรงงานลาวข้ามมาฝั่งไทยมึงก็ปิดประเทศแล้วก็ทุบสะพานทิ้งไปก็ได้ <laughs> โอ้น้ำตากูจะร่วงนะครับโอ้ยเราค้าขายกับลาวได้ไม่กี่บาทหรอกครับเพื่อนบอกตรงๆนะครับถ้ามันเลวระยำตำบอลเงี้ยมันต้องเป็นคนคานเข้ามาเพราะประเทศมันไม่มีรายได้ครับเพื่อนๆบอกตรงนะครับที่มันร่ำมันรวยมันมีเงินไปซื้ออาวงอาวุธสะสมแล้วก็มาปากดีกับประเทศเราเนี่ยมาด่าประเทศเราเนี่ยก็เพราะไอ้แรงงานมันแหละครับเข้ามาทำงานในประเทศไทยแล้วก็ไอ้พวกภาครัฐแกวทั้งหลายนะครับที่มันถือแล้วมันสะสมเงินบาทนะครับทำให้เงินบาทเราเนี่ยแข็งค่าโดยใช่เหตุนะครับจริงๆมันไม่ต้องแข็งค่าขนาดนี้คนไทยก็ได้ประโยชน์ในการค้าขายกับต่างชาติเยอะ <laughs> โอ้โหแหมน้ำตากูจะร่วงไปร้องเพลงดีกว่าเจ็บปวดใจเมื่อคนรักนั้นมาตีจากจึงต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทานเพื่อยอมใจ กินทั้งน้ำตา ที่มันลินไหลเมื่อรู้เธอจากไปช้ำใจเลยโซดบะหมี่กูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่งเนี่ย